มีผลไม้ชนิดหนึ่งถิ่นกำเนิดในอินโดนีเซีย สมัยโบราณอนุญาตปลูกได้ในเฉพาะพระราชวังเท่านั้น มีไว้ให้มเหสีหรือนางสนมกินผล ด้วยเชื่อกันว่าช่วยให้กายมีกลิ่นหอม เหงื่อ ปัสสาวะก็ยังหอม แม้กระทั่งจุดสำคัญ น้องสาวของคุณผู้หญิงก็ยังหอม สวนผลไม้ที่กล่าวถึงนั้น ตอนนี้ได้มีอยู่ที่ท่าอิฐนนทบุรี
นี่มันคือลูกอะไรเหรอคะ
อันนี้คือผลของคีเปรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ ไม่เคยได้ยินชื่อเลย คือคีเปนแปลว่าอะไรเหรอคะ
เออ คีเปแปลว่ากำมือหรือกำปั้น
อ่า
คือขนาด
มันช่วยเรื่องอะไรเหรอคะ
ทานผลแล้วจะมีกลิ่นตัวหอม ไม่ใช่ว่ากลิ่นตัวหอมไงแม้แต่ฉี่ออกมาก็ยังหอม จะเล่ากันตามประวัติผู้ที่จะได้ทานผลนี้ก็คือมีกษัตริย์กับสนมเท่านั้น
โชคดีมากเลยเนี่ยได้กิน <laughs> คีเปนี่มันต้นมาจากไหนเหรอคะ
ใช่ เปเนี่ยถิ่นกำเนิดของมันก็คือของอินโดนีเซีย เป็นไม้อายุยืนเป็นร้อยสองร้อยปีนั่นแหละอันนี้คือด้านในของเขาเห็นไหมเนี่ย เอาลองดูดิว่ามันหอมป่ะ
อืมหอมมากเลยค่ะกลิ่นมันแบบหอมหวานหวานหอมแบบนุ่มนวลมากกลิ่นแบบเย้ายวนเลยอะค่ะแบบน่าสัมผัสอะ อืมมันหอมน่ากินมากเลยค่ะแล้วมันกินได้ไหมคะ
อ้าวลองดู ลองดูค่ะ ลอง
รสชาติมันเหมือนหนูนึกชื่อไม่ออกอะแต่มันก็อร่อยแบบเบาๆอะแบบเหมือนกลิ่น นึกไม่ออก <laughs> อร่อยเบาๆแล้วมันก็หอมติดเพดานปากเลยอะค่ะแบบกลิ่นมันอยู่ในปากเลยอะละมุนลิ้นมากเลยค่ะอืมพี่แดงแล้วหนูกินแล้วจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ มันไม่เป็นอะไรหรอก กินเข้าไปแล้วน่ะ มันจะทำให้ทุกส่วนน่ะหอม เหงื่อที่ออกมาหอม น้ำลายก็หอม ฉี่แล้วก็ยังหอมเลย
โห
แล้วที่สำคัญน่ะ น้องสาวก็หอม น้องสาวก็หอม
<laughs> แล้วพี่สาวล่ะคะ
พี่สาวก็ต้องลองหอมดู อ่าแต่ต้องให้มันออกฤทธิ์ก่อนนะ
อืม อ้าวนึกว่าออกอีกเลยอ่ะจะได้ใช้งานเลยถ้างั้นหนูต้องนั่งเฝ้าต้นแล้วแหละ
<laughs> เนื่องจากทานผลแล้วเนี่ยนะ เปลือกก็ยังมีประโยชน์ดี
เปลือกทำอะไรได้บ้างคะ
อ้าว เดี๋ยวจะทำให้ดู มา เดี๋ยวจะสปาสดเลย
สปาได้ด้วยเหรอ
ใช่
สปาแล้วช่วยเรื่องอะไรอะคะ
สปาไปแล้วเนี่ยก็คือหอมยันเช้า
หอมยันเช้าทุกจุด
เฉพาะตรงที่สปา
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าจะเอาทุกจุดก็ต้องเอาไปสปาเอง
ถ้าหนูทาปุ๊บอย่างนี้ก็ใช้งานได้เลยสิคะ
โอ้ทันทีเลยไม่ต้องรอออกฤทธิ์
อ๋อ ไม่ต้องหลอกฤทธิ์เห็นผลเลย
ใช่ เห็นผลทันที
เลิศ อุ้ยหอมจริงด้วยอ่ะหอมแบบเบาๆน่าขยี้มากเลยถ้ายิ่งตรงนั้นหนูว่าขยี้ยับเลยอ่ะ คุณผู้ชมค่ะมันรู้สึกตึงๆเลยอะอยากจะฉีดโบท็อกเลยไม่ต้องฉีดโบท็อกไม่ต้องเข้าคลินิกเลยแขนเรากระชับขึ้นอะเออเลิศนะเห็นผลเลยอะ อืมนึกออกแล้วกลิ่นมันเหมือนมะปรางผสมมะม่วงแบบสุกหน่อยๆอะใช่เลยอะชัดเลยอะ
ผลวิจัยที่เขามีอยู่นะไอ้เปลือกเนี่ยที่ทาเนี่ยมันสามารถกันแดดมีค่า เอส พี เอฟ สิบห้าเลย
อันนี้คือต้นของมันเหรอคะพี่แดงคะ
ใช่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 
โอ้โหต้นคือมันจะสูงได้อีกไหมหรือว่ามันมันมันสูงแค่นี้
เอ่อต้นก็สูงได้ประมาณยี่สิบกว่าเมตรอ่ะต้นมันอายุเป็นสองสามร้อยปีนู่น
แล้วผลมันจะออกตอนไหนคะผลิออกมา
เนี่ยช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละ
อ๋อเป็นช่วงนี้หน้าร้อนใบทำอะไรได้บ้างคะ
ลองดูเด็กลองใส่ปากดูเคี้ยวเลย
ฮะเคี้ยวหมดนี่เลยเหรอคะนี่สีสวยมากเป็นครั้งแรกนะคะที่กินใบไม้นะคะ
เออ
อ่ะเริ่ม รสชาติมันออกแบบมันๆนะคะแล้วก็แบบ เหมือนใบมะกอกหน่อยๆถ้าได้กินกับน้ำจิ้มน้ำพริกแบบปลาร้าหรือแจ่วบองเนี่ยแซ่บมากค่ะสำหรับคนที่แบบชอบกินผักอยู่แล้วนะคะแนะนำเลยอร่อยมากแล้วก็ถือปลาแดกบองเนาะแล้วก็มาดึงอย่างนี้ได้ไหมคะ กินไปเลย
เออตัวนี้ถ้าเป็นใบอ่อนนี่ผมรู้มาจากคนท้องถิ่นเขาบอกว่าลดคอเลสเตอรอลได้ดีมากผมไปสังเกตดูนะจากที่ท้องถิ่นเขาอะคนที่สูงวัยอะเขาก็ไม่มีตุ้ยนุ้ยอะเขาเก็บมาทำเป็นสลัดเลยนะเก็บมาราดมายองเนสกินเลยอ่ะนอกจากใบอ่อนนะ
โห